WHY NETWORK EP 3 นะครับ เรื่องราวของหลอดไฟหลายดวง ดีกว่าหลอดไฟดวงเดียว วันนี้เราว่าเศรษฐกิจดีไหมครับ แต่หลายคนก็จะบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี คำถามที่น่าสนใจคือ แล้วเราว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่เราเกิดมาเราเคยได้ยินคำว่าเศรษฐกิจดีไหมครับ ก็ไม่ มันก็ไม่ดีมาทุกปีจริงไหมครับ ซึ่งเมื่อเศรษฐกิจไม่ดีครับ เมื่อก่อนนะครับกะเพราไก่ไข่ดาว 80 บาทซื้อได้2ชาม แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะ 80 บาทซื้อได้ชามเดียวเลย มันเกิดจากสภาวะที่เรียกว่าเงินเฟ้อไงครับ คำถามคือเมื่อเกิดเงินเฟ้อคนส่วนใหญ่มักจะทำ2อย่าง 1 ก็คือประหยัด กับ 2 จะหาอะไรทำเพิ่ม คิดว่าคนส่วนใหญ่จะทำ1หรืออย่าง2ครับ ส่วนใหญ่ก็จะประหยัดจริงไหมครับ แต่วันนี้จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราหาอะไรทำเพิ่มเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง มันเปรียบเสมือนห้องห้องนึงอะครับ สมมติห้องห้องนึงนะ มีแชนเดเลียใหญ่เลยดวงไฟดวงใหญ่เลยให้ความสว่างทั้งห้องเลย กับห้องอีกห้องนึงอะครับ มีหลอดไฟดวงเล็กๆประมาณ5ดวง คำถามคือในวันที่ไฟมันดับไปหลอดนึง ห้องที่เป็นแชนเดเลียมืดทั้งห้องเลยนะ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ห้องที่เป็นหลอดไฟ5ดวงต่อให้ดับไปดวงนึง มันยังเหลือ4ดวงที่ทำให้ความสว่างไง มันเปรียบเสมือนวันนี้ครับ หลอดไฟอ่ะมันคือช่องทางในการหารายได้ เราสังเกตไหมครับ รายจ่ายเรายังมีหลายทางเลย ทำไมเราจะยอมให้รายได้เรามีแค่ทางเดียว วันนี้เราเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเอง ควบคู่กับการหารายได้เพิ่มครับ อีก 3-4 ช่องทางดีกว่า ยังไงดีต่อชีวิตทุกคนแน่นอน และเราจะผ่านวิกฤตไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ